สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดเกม ROV เหมือนเดิมนะครับ และโค้ดนี้ก็ได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับ ทั้งหมด 5 โค้ดแต่ผมจะยังไม่บอกนะครับว่าได้อะไรบ้าง แต่ขอบอกเลยว่าโคตรคุ้ม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สำหรับบางคนก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่ผมคุ้มมากบอกเลย
มันยอดมาก
ก่อนที่เราจะไปใส่โค้ดนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันติดตามจนตอนนี้ผมมีผู้ติดตามประมาณ 3,000 กว่าคนแล้วนะครับ แล้วใครที่กำลังรอคลิปเกมแมว Popcat อยู่นะครับ ก็รอสักพักแล้วกันกำลังคิดอยู่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ตอนนี้ทำไป10 กว่าคลิปแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อ
Okay.
มาเรามาเริ่มใส่โค้ดกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ใส่โค้ดทั้งหมด 5 โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าได้อะไรบ้าง นี่นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนรูนทั้งหมดเลย เห็นไหมบอกแล้วว่าโคตรคุ้มไม่ได้โกหกอ่ะเนี่ย ไอ้ภาพหน้าปกอ่ะก็อาจจะแบบ อาจจะได้ของดีๆหน่อย แต่ข้างในมันก็เป็นของแบบนี้แหละครับ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็คงไม่มีใครเข้ามาดูหรอก ใครจะหาว่าโกหกก็ได้นะ แต่แบบมันต้องทำอย่างนี้จริงๆอ่ะ มันเป็นแบบการตลาด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะครับ เราลองไปดูในกระเป๋ากันเลย ว่าเราจะได้ชิ้นส่วนรูนอะไรนะครับ มาอันไหนวะ นี่อันนี้รูนเลเวล3นะครับ ตอนนี้รูนก็หายากมาก ได้รูนแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว รูนที่เราได้ชื่อว่าอะไรวะ อ่านแป๊บ รูนชื่อว่า Protect นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share ให้ด้วยละ ไปละ